สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มากินส้มตำจ้ะ กินส้มตำด้วยกันจ้ะ มื้อนี้ได้ส้มตำปูปลาร้าเนาะจ้ะ และขนมขนมเส้นจ้ะพี่น้อง แล้วก็หมูกรอบจ้ะ นี่ชิ้นโตๆเลยจ้ะ ผักแก้มนะจ๊ะ มีผักสามอย่างจ้ะ มาจ้ะ ลุยเลยดีกว่า อันนี้ส้มตำตำเองเด้อจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกัน คำแรกกะสิห่อเด้อค่ะ ตักน้ำส้มตำใส่ <coughs> พี่น้องบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปเลยค่ะ ทำแต่งานค่ะ ขายแต่ของบ่ค่อยได้ลงคลิปเลย มื้อนี้มีเวลาเนาะค่ะ ก็เลยมากินส้มตำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้า ป๊าบพี่น้องมาอืมอืมอืมแซ่บพี่น้องต้องสาระแหน่อืมสิใช้มือคุ้ยเด้อค่ะบัดนี้ มือคุ้ยเอาก็สิแซ่บ แต่ว่าเส้นมะละกอมันเส้นน้อย มันก็สิคุ้ย มาจ้ะอืมคำใหญ่ๆอืมน้ำปลาร้านัวๆหมูกรอบ ลืมซื้อข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ก็ได้ได้แต่ขนมเส้นแซ่บอันนี้สาระแหน่ส้มตำกินกับสาระแหน่ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ก็แล้วแต่คนมักอีกแล้วเนาะ มาจ้ะอืม เอา เอาเส้นพันกับ หมูกรอบ ตักตำบักหุ่งใส่ มาจ้ะอืม กินตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง แซ่บคือเก่า อืม มันก็คุยยากแท้ละบัดนี้ ตำใส่มะเขือ มะเขือเอิกบ้านเฮา แซ่บเลยพี่น้องนี่มะเขือเอิก นี่จ้ะ คำนี้จะห่อด้วยจ้ะ หมูกรอบ ใส่ผักเข้าไปลงเส้น ตามด้วย ส้มตำ อ่ะ เอาจ้ะพี่น้อง อื้อหือ มื้อนี้ส้มตำ ใส่พริกสิบห้าเม็ดเลยพี่น้อง ยังบ่เผ็ดปานใด บ่ค่อยเผ็ด อืม แซ่บ อาจจะมีเสียงพัดลมในด้วยพี่น้อง เพราะว่าเปิดพัดลม ซื้อขนมจีนเส้นสดมาจ้ะพี่น้อง วันนี้เส้นมันก็เลยขาดง่ายนะ มาจ้ะ อืม หมูกรอบกับบ่ค่อยกรอบแล้วพี่น้อง อืม แซ่บ คุยไปเนี่ย อุ้ย อืมมาพี่น้อง อื้อหือ จ้ะ โอ้ อืมน้ำมูกไหล มันเห็นบ่ มาจ้ะพี่น้องเอ้ยแซ่บ ตักส้มตำใส่ โอ้ย อุ้ย ใส่ช้อนแล้วกัน ลืมบอกพี่น้องว่า อันนี้ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย ขอโทษขออภัย ข้าวเช้าข้าวเที่ยง รวมกัน ตอนบ่ายสองจ้ะพี่น้อง ซดน้ำตำบักหุ่ง นัวนัว อร่อยมากทุกคน ข้อยมักส้มตำแบบว่าบ่ใส่มะ บ่ใส่ถั่วฝักยาว บ่ใส่มะเขือ มะเขือเปราะอะจ้ะ แต่ว่ามัก มักใส่มะเขือเทศอย่างเดียว แล้วก็มะเขือ มะอึก มะเขืออึกบ้านเรา บ่มักใส่อั่นถั่วฝักยาว <coughs> แล้วก็บ่ใส่ปู บ่มักกิน บ่มักกินปูเค็มจ้ะ อืม นี่จ้ะ ส้มตำก็สิมีแค่มะเขือเทศกับ ถ้าบ่มีมะเขือเอิกอะใส่แต่แค่มะเขือเทศจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่มักใส่อั่นหยังมากมายนะ ปูก็บ่มัก ส่วนตัวคิดว่า ชอบตำแบบลาวๆจ้ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หยัง ใส่แค่เส้นมะละกอกับมะเขือเทศจ้ะ เขือเอิกบ้านเรา ใส่แค่นี้จ้ะก็แซ่บ บ่ต้องเปลืองซื้อถั่วฝักยาวอีกซื้อมะเขืออีก แซ่บคือเก่า อืม ผักอันนี้ปลูกเองเด้อค่ะ สะระแหน่ก็ปลูกเองจ้ะพี่น้อง เก็บ หน้าบ้าน ใบพลูคาวจ้ะ ปลูกเอง ปลูกกินหลายปีแล้ว กินกับตำกล้วย เข้ากัน ว่าใบพลูคาวมันสิออกส้มส้ม แต่ถ้าถ้าไผกินบ่เป็นก็ มันสิออกฉุนๆแหน่หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง บางคนก็บ่กิน ทั้งส้ม ทั้งฉุน แต่ ส่วนตัวแล้วมักหลาย มักจนปลูกไว้กินน่ะพี่น้อง มักจนปลูกเองอ่ะ อืม <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยจ้ะ อืม มื้อนี้ก็ขอลาก่อนเด้อค่ะ อิ่มแล้ว แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ โดนๆสิได้มาถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ YouTube ก็โดนๆสิได้ลงเทื่อหนึ่ง บ่ค่อยมีเวลาจ้ะพี่น้อง อยากเล่นอยากเฮ็ดช่องคือหมู่อยู่ อยากอยากมีผู้ติดตามหลายๆ แต่ก็บ่มีเวลา แต่ก็อยากเฮ็ด จั่งใดก็ฝากอีกเด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า